ควรจะเก็บเงินในวันเนี้ยทุกวันให้ได้วันละ200 บาท โดยที่เก็บตายไปเลย 365 วันจำนวน 5 ปี 5 ปีเขาจะมีเงินทั้งหมด 365,000 บาท ถามว่าทำไมผมถึงให้เขาทำแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้ลูกเขายังเล็ก ในขณะที่ลูกเขายังเล็กเนี่ย ผมเห็นสถานการณ์ของเขาก็คือเขาทำงานหนักมาก เพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงลูก เพื่อที่จะส่งลูกเรียน ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าไอการสร้างนิสัยประหยัดรู้จักออมขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกำจัดหรือจัดการการใช้จ่ายของเรา แต่ในขณะเดียวกันมันหมายความว่าเราต้องเพิ่มศักยภาพในการหาของเราให้มันมีมากขึ้น ไอ้200 บาทต่อวันเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเล็กมาก ถ้าเราตั้งใจทำงานจริงๆมันสามารถทำได้ หรือถ้ารู้สึกว่า200 บาทมันเยอะเกินไปอาจจะเก็บ100 บาทหรือ50 บาทก็ได้ แต่จุดประสงค์ของการเก็บคือเป็นไปเพื่อสร้างนิสัยการรู้จักออม